สวัสดีครับสวัสดีครับผมอยู่กับวัฟฟี่เบิ่งอีสานคือเก่าพี่น้อง เอาเกิดเรื่องแล้วพี่น้อง ในเมื่อ พี่ใหญ่เฮารถไถครับผม หัวสุบลงให้หน้าพี่น้องเอ้ย สไลด์สไลด์ไปเบิ่งครับ เบิ่งเพิ่นจะเอาขึ้น เพิ่นสิลากหรือเพิ่นสิเฮ็ดหยัง เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิด เดินหน้าก็บ่ได้บ่
มันบ่มีหางยกใบมีดมิแต่สิล่อลอยเลยก็เลยเศร้า
ผ่าน บ่ ผ่านมันปักบ่
ตะกี้มันพี่เด้บัดได้เป๋เลยไปเลยมันหนัก
<laughs> ว้า
เลยครับจะรถ47ถึงมันบ่มีหางครับ
มันเบาเนาะ
อันมีหางลงหางแล้วก็เลื่อนลงเอียงอะไรอยู่ ยกไปมีดได้ล่อลอยเดี๋ยว กดได้
<laughs>
กวาดนะ โอ้ นับมันเอกมันจะจันโพดนี่แหละมันกว้างนี่มันจะจันไว้ได้หรอก
หน่อยตะโตด้วย หน่อยตะโตบ่เครื่องบักใหญ่บ่ ว้าว
ว้าว
เดินหน้าเดินหน้า
เดี๋ยวรถบ่เป็นหยังให้อภัยหายกัน
<laughs> โอ้ ลมนะครับผม รถไถก็ลงให้หน้า รถดำก็จม เอาคัก เอ้ยสุดยอด จิ๋วแต่แจ๋วครับผม ทีมงานเสียโตเพิ่นครับ ทีมงานเสียโตทีมงานกำนันสันนะครับผม นี่ เดินหน้าไปเลยครับผมผ่านปักดิน ดึงถอยอย่างเดียว เล็กแต่ตัวนะครับผม หัวใจใหญ่
บอกก็ได้บอกก็ได้บอก
มาเบิ่งว่าสิลากขึ้นบ่นะครับบ่มีหางนะครับมันถอดหางออกได้เบา
เอาสอนมึงโลกกับมันล้มซะละ
ตอนนั้น
กันบ่ล้ม มันถือกันเดียวกันอยู่บ่ ไม่สอนอยู่สิ
ดึงประจำคือว่าเนาะ
มันขัดอยู่ป่ะท่านอยู่กับเหรอ
ไหวบ่ ว่าก็ว่า หลายเรื่อง ขัดอยู่แม่งบ่ออกอยู่ เอา ใจยังไงจะไปล้มอ่ะนะ
เอามาให้
เออ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแต่ผู้เฒ่า
เออกอใส่นั่นบ่ได้บ่
ให้กันเลยนะป๋าขวาใส่เหนียวจังวันไหน ป๋าล้ม
โอ้ยเอียงคักเนาะตายันบ่
แม่นสานี่ ไหล
ไม่ซานี่ลงซาแล้วเนาะ
เขามีหางมันก็บ่ได้ลงไว้แบบนี้ ช่วงหลังอยู่ยามถอยมันบ่เปมันเหมือนปัดอย่างเดียว ไปนะ
เดี๋ยวไป
ฝนก็สิตกบ่ เอาขึ้นมาครับ
ไปไปไป
ค่อยๆมา เบาๆเบาๆ เบาๆเบาๆ มามา ไปเลย มา มามามา โอ้ ขาด เวียงลงไปเลยได้บ่บัดนี้ มันตูดไปเลยเด้ เวียงลงไปจังซี่ได้บ่
มันก็สิลงหลุมเก่าแล้วคือเก่า มันติดบ่ติดพร้อมเนี่ยรถเดี๋ยวนี้
บ่
เรื่องของเรื่อง
โอ้ โอ้ หม่องนี้มันแข็ง หม่องนั้นมันหลุบเนาะ
มันบ่ติดไหม
เราเฮ็ดจั่งใดมันตอนนั้น
อะไรก่อน
แบตมันบ่ดีบ่
เครื่องมันฮ้อนพร้อม แบตบ่ดีพร้อม เส้นเดียว สองเส้นก็ซ้ำเส้นเดียว ก็มันเกาะเดียว
มันเบาๆ เด้เนาะ คันบักใหญ่หนึ่งรถไถก็ได้
โอ้ คันมันติดได้ไซโลไหลมานำใครอยู่แล้ว นี่มันซ้ำดึงดิบๆ เนาะ
เอาเลย เออ เดี๋ยว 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 ไป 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 ขาด โอ้ บ่ได้หรอก สติห่างโพด
ไป ไป นี่ เงินไฟด้วยเหรอ มันจะได้ว่ามันติด
ข่อยยังบ่มีแนวเกาะ
ตามมาเขาดึงไป ไป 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 นับดึงเอา โอ้ อยู่นั่น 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 เออ อยู่นั่น อยู่นั่น ข้าง ข้าง หัวหักหัวมา
ลงพุ่นแน่
ถ้ามันโชว์ขนาดนั้นก็เห็นเนี่ย ไปทุกคนต้องไปอีก เดี๋ยวลงเดินหนาแล้วมั้ง
เอาครับ รถไถบางคนคือบ่สตาร์ทเครื่องเวียงลงไปครับรถบ่ติดนะครับผมสตาร์ทบ่ติด รถไถดับ เดี๋ยว ไป มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป ไปแล้วครับผมเรียบร้อยไปอีกเลยไปเลยไปเลย เดินหน้าไปเลย
ไปไป กระตุกนะ
กระตุกรถไถ อ้าว เรียบร้อย อ่ะขึ้นแล้วพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ <laughs> เกียบว่าขึ้น